ครับสวัสดีครับวันนี้เราให้ดูพลอยนพเก้าเก้าสี ที่เป็นสีต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เป็นรูปไข่ แต่ยังไม่ครบสีนะครับเราให้ดูเป็นแนวทาง ว่าพลอยเราก็ทำเป็นเหลี่ยมทำเป็นหลังเบี้ยได้นะครับ เราถ่ายให้ดูเป็นแนวทาง อันนี้เรายังไม่ถ่ายจริงจังนะครับคือให้ดูเป็นแนวทางว่าพลอย ก็เอาไปทำเป็นพลอยหลังเบี้ย เป็นไข่เป็นกลมได้เป็นหลายๆสีทำก็สวยดีฮะ ของที่เรามีอยู่ในสต็อก ก็เป็นพลอยก้อน ถ้าการสั่งเราก็จะทำแต่การทำให้ได้เก้าสีก็ไม่ใช่ง่ายต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลา สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ